เสี่ยปานเศร้าพ้อโรครุมเร้า อยากทำเพื่อลูกก่อนจากไป เผยโดนผีตาม 23 ปี ทำถูกหวย 30 ล้าน วันที่ 9 กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังจากที่เสี่ยปาน 30 ล้าน หรือนายยงยุทธ แก้วสวนจิกอายุ 45 ปี หนุ่มถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1-5 ใบ เมื่อ 6 ปีก่อน ได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 1 ปีเท่านั้น เนื่องจากป่วยหลายโรค และประกาศขายบ้านหลังใหญ่ เนื่องจากไม่มีคนดูแล ล่าสุดเสี่ยปานเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งว่า ทรัพย์สินตอนนี้ที่เหลืออยู่ตรงนี้ ที่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยว รถยนต์ป้ายทะเบียนที่ถูกหวย 30 ล้านที่เก็บเอาไว้ หลายคนบอกว่าตนเองเป็นทุกขลาภหลังถูกหวย ตนเองอยากบอกว่าไม่ใช่ทุกขลาภ โรคหัวใจตนเองเป็นมาก่อนถูกหวยแล้ว หัวใจพร้อมจะหยุดเต้นได้ตลอดเวลา จึงเลิกทำงานหนัก และมาทำงานเล็กๆน้อยๆช่วยพี่สาว ตอนนี้ก็ครบปีแล้วที่หมอบอกว่าผมจะอยู่ได้อีกไม่เกิน1ปี ไม่รู้วันไหนจะล้มตายหายจาก ผมเสียดายชีวิต หากตนต้องตายไปก่อน ลูกก็ยังเล็ก ไม่ได้ดูแลเขาจนโต ถึงแม้จะมีเงินเป็นล้านฝากไว้ให้เขา ก็ไม่เท่ามีพ่ออยู่ด้วย แต่ทำไงได้ทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย เสี่ยปานเล่าว่าชีวิตตนเองอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน ตนเชื่อเรื่องชาติปางก่อน มีวิญญาณของคนขอมโบราณ มาอยู่ตรงที่บ้านสวนตน ตอนนั้นตนยังอายุน้อยมาก เขามาเข้าฝันบอกว่าอีก 23 ปีเจอกัน นับจากนั้นได้ 23 ปี ตนก็มาถูกหวย 30 ล้าน อันนี้เรื่องจริง ฝันเห็นว่าเขาไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ ตรงที่ซื้อไว้ ไปหาอะไรก็เจอสิ่งของโบราณหลายอย่าง ล่าสุดไปเจอกระดิ่งโบราณในที่ดินของตน ตนจะไปทำงานไกล เขาก็ตามไป อย่างไปทำงานนครปฐมเขาก็ตามไป จนถูกหวยก็กลับมาซื้อบ้าน ตนไปอยู่ไกลไม่ได้ เขาห่วงตน เลยตัดห่วงบวชให้เขา และทำบุญใหญ่ให้ หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย เชื่อว่าเขาไปผุดไปเกิดตัดเวรตัดกรรมให้แล้วพอเขาได้ผุดได้เกิดตนเองก็มาป่วยจนสุดหนัก จนถึงตอนนี้ใครไม่เชื่อแต่ตนเชื่อเรื่องนี้ เสี่ยปานเล่าทั้งน้ำตาว่าตอนนี้ก็อยู่ไปเรื่อยๆ รอถึงวันนั้น ตอนนี้สุขภาพผมย่ำแย่ขนาดหนัก อยากพักและอยากอยู่กับลูกให้นานที่สุด โควิดซาก็จะไปรับลูกกับยายออกทริปเที่ยวและทำบุญด้วยกัน ใจตนคิดเสมอว่าก่อนจะตาย จะทำอะไรให้ลูกมีความสุขทุกอย่าง ตอนนี้อยู่เพื่อลูกเท่านั้น พูดถึงเรื่องลูกเมื่อไหร่น้ำตาก็จะไหลทุกที ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ